ไอ้นี่ยื่นไปป๊าบ
ฟึบ
ปั๊บ
ปึ๊บ
รัสเซีย
รัสเซีย
ที่แรก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ในมือมัน
อ่ะ
มีหมีมีหมีมีหมี
ขนหมีขาว
คนคนหมีขาว
ตอนก่อนพี่ก่อนพี่คิงจะมาเป็นตลก
ครับ
ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคได้ไงทำธุรกิจการบิน
ปล่อยนกนวัดปล่อยนกนวัด บิน แล้วพ่อผมก็ไปดักแล้วก็มาใส่กรง
ก็ทำ ก็ทำ
เสียมาแล้วลุงเป็นผู้พัน
เฮ้ย
ไอ้จริงด้วยเนี่ยเป็นทหารเหรอ
ครับผมไม่ใช่พันเอกพันโท
อ้าวเป็นพันอะไร
พันไดนาโมอยู่สี่แยกประจวบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รถเสียวันไหนบอก
นี่หม้อแปลงวันไหนมีปัญหาอะไร
ได้พัน
ได้พันได้พัน
พันอะไรนะ
พันไดนาโม นั่งพันจริงเลย
ที่ประจวบ
ที่ประจวบ
เล่าเรื่องอื่นอะไรก่อนไหมหรือ
คุยนิดนึงนะคุยนิดนึงหัวเทปหัวม้วนนะ
เฮ้ยพี่ติ๊กเป็นมึงก็ถามกูบ้างก็ได้นะ
ได้
โอ้ยให้พี่ติ๊กอะไรก็ว่าไปพี่อะไรก็เดี๋ยวพี่มีเรื่องฮาอะไรแล้วก็เล่าไปเรื่อย
จริงไหมที่พี่ติ๊กกลิ่นสีนี่เคยได้กับแม่บ้านที่ศิลปากร
ใช่พี่ไม่อยากเล่าให้ใครฟังแต่ว่าเพราะมันอาย แต่วันนี้ก็ไหนมาเล่าก็เล่า
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหมือน
พี่เล่าไม่ต้องอายนะหมายถึงว่า พี่กลัวแม่งไปเล่า
ดวงเลยเหรอเปิดเปิดแล้ว record ยาวปะ record ยาวไหมเพิ่งเพิ่ง record เพิ่ง record พี่คิงพวกแบบมุกตับได้ป่ะไอ้ที่แบบรถเก๋งรถบัสรถอะไรพวกนี้ได้ป่ะ
จริงๆได้แต่ว่ามันได้ไม่หมดของ
ไม่เป็นไร
อาจารย์เขา
ก็เอามาดิลองดูลองดู
ก็รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใส่จักรยานมอเตอร์ไซค์คาวาซากิอีซูรถอีแตน
แม่แม่แม่ก็มาเยอะแม่อะไรบ้าง
แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่บูหลันหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่แล้วแม่พี่มาปะ
ไม่มา แล้วเห็นวันก่อนไปหาหมอเป็นโรคอะไรนะ
ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกอยเลอะเหมือนเปรี้ยวเคี้ยวไม่รู้รสเป็นกรดในกระเพาะเป็นแค่นี้พอแล้วแพ้
เออเก่งเนาะคนก่อนเขาเก่งความจำดี
คือความจำเนี่ยต้องบอกว่าเขาจำได้เราก็เฮ้ยเก่งมากแล้วมีพรสวรรค์มาก
ใช่แต่พวกนี้บางทีมันก็ต้องพออายุเยอะก็ต้องใช้ใช้ยาช่วยช่วยช่วยบำรุงสมองอ่ะการลืมใครที่เป็นโรคหลงหลง
อ๋อมีมียาช่วยได้
นี่ผมผมได้กินทุกวัน
อ๋อเหรอ
แล้วมันจะช่วยบำรุงสมองให้เราจำได้
เตือนสติ
เตือนสติ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยยิ่งอายุเยอะยัง
ต้องกินใช่ไหม
มีมีลืมไหมลงที่มีหลงลืมไหมมีไหม
โอ้โหลืมบ่อยเลย
มีบ้างใช่ไหม
มีบ้าง
ไม่ใช่มีบ้างอะมีบ่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้กิน
อะไรอ่ะ
ไอ้ยายาเนี่ยที่กิน
โอเคโอเคโอเค
กินแล้วรักษาโรคหลงหลงลืมลืมได้เลย
ดีป่ะจริงป่ะ
มันยาอะไรยาอะไร
ก็นี่แหละ กูเอาไว้ไหนวะ จำไม่ได้เอาเอายาไว้ไหน
มึงยังลืมเลยไอ้เหี้ย มึงยังลืมเลยทุย ไอ้ห่า โธ่
เออ
จะมาให้จะมาให้พี่สวกตัวเองลืมปะโถ
แต่ตับแต่ตับนี้ดีจริงแต่ดีจริงดีจริงขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งตับหนึ่งฮาที่แบบ
เออมีตับตลกเขาเล่นนี่
จะมีไหม
ของผมทุกวันนี้ไปไหนก็มีแต่ให้ทำสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะจ๊ะ
อ๋อนี่เขายึดไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ยังรักผมขอบคุณที่ยังจำกันได้นะเพื่อนๆนะ
อ่าพี่เสกโลโซมามา
ไอ้หนูอาเนี่ยตอนที่อาไปรับตำแหน่งสารวัตรเนี่ยไอ้หนู
อันนี้อาเรวัตอาเรวัตอาอาเรวัตแล้วพระพยอมเป็นยังไงนะ
เจริญโยมญาติพร
ให้เจริญพรญาติโยมอ่าอ่าแล้วสุทธิชัยหยุ่นเป็นไงนะ
กลับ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 ต้องมาชี้ชัดกันอากาศสถานการณ์บ้านเมืองอากาศปรับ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 
เฮ้ย นี่พี่หา
ห้าสุ
หาหาหาตลกรุ่นใหม่เล่นแบบนี้
จริงๆตลกมันมีหลายศาสตร์
ครับ
อ่า
ใช่ไหมไม่ไม่จำเป็นต้องว่าเล่าปุ๊บแล้วฮาเลย
อ่า
มันก็มีถ้านายโยงเนี่ยจะเล่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้คนคิดนิดนึง
อ่า
อืมอะไรวะอ๋อ
อ๋อ แล้วก็เมื่อก่อนก็จะเป็นตลกสังขาร
อ่า
อ่า
อย่างน้องสายคุณแม่ขอร้อง
เจ็บเจ็บตัว
อ่าพี่สุเทพศรีใสก็คือใช้หน้าตาตลกคนแคะ
อ่า อ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหมพี่อังเถอเทิงมันมาเป็นในยุคใหม่ยุคโซเชียลนะ คนมันดราม่ากันเยอะ
เนาะไปเล่นตลกสังขารก็ไปว่าเนาะ
อ๋อเหรอ
เออไปบูลลี่เขาไปนู่นนี่
อ่
อ่า
นั่นเขา
า
อืมอืม
เหมือนถ้าไปเล่นกับโจอีกาน่าเนี่ยไป
ไอ้ดำ
ไปเรียกไอ้ดำก็หาว่าไปเหยียดสี
อ่าอ่า
อ่
ผิว
อ่าถูกต้องถูก
า
อย่างเงี้ยตลกมันก็แทบจะเล่นอะไรไม่ได้แหละ
ต้องอันนี้มันก็เลยมันก็เลยแบบว่าใช่ใช่นี่
ถูกต้องโอเคเข้าเรื่อง
อ่ะโอเคนี่
อ่าเรื่องพี่คิงครับผม
คิงเงิบเลยไอ้ที่พี่เล่าที่พี่เตรียมไว้ให้คิงอ่ะ
ครับ
อ่า
เล่าให้ดีนะเล่าให้ดีนะ
อ่า เรื่องแม่ยายไง
ไม่ใช่ไม่ยายไปแล้ว
ไม่ใช่ ที่นี่แม่ยายแม่ยายพอพูดถึงก็ป๋าเขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องแม่ยาย
อ๋อ อ๋อ โอเค
เยอะ
อันนี้ไม่ใหญ่เราของเรื่องเราเอาให้เอาให้ได้อย่างที่พี่เล่าให้ฟังนะ
ใช่ คือ ครับผมไอเด็กที่บ้านที่ประจวบ
ครับ ครับ
มันมีอาชีพเลี้ยงวัว
อ๋อเด็กเลี้ยงวัว
อ่า
มันต้องเอาวัวไปเลี้ยงที่ไร่
ครับ
อ่า
กลางไร่ใช่ไหมก็ปล่อยให้วัวเดินกินหญ้าอะไร
กลางไร่
อ่
เงี้ย
ครับ
ทีนี้มันเผลอหลับไง
า
อ๋อคือเอาวัวไปปล่อยเสร็จปุ๊บตัวเองหลับ
หลับ ปล่อยเสร็จหลับเออ
หลับ
อ่า
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเอ้าวัวหาย
หัวหาย
เอา
อ่า
เอาวัวหาย
ทำไงดีอ่ะ
เออถ้ากลับไปนี่กลับไปบ้านนี่พ่อตาแม่ยายด่าแน่
อ่
โดนโดนโดน
เพราะว่าเป็นเขาเรียกเป็นสินสมรสอ่ะเขาอุตส่าห์
างัว
อ่าอ่า
เอามาให้เงี้ยเออแล้วมันเผลอหลับ
อ่าอ่า
หาย
หายก็หันไปเห็นจอมปลวก
โอ้ จอมปลวก
จอมปลวกใหญ่ๆอ่ะจอมปลวกใหญ่ๆกลางไร่กลางนาเพราะ
อืม
อ่า
ชาวบ้านจะเชื่อว่าจอมปลวกเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหม
อืม
ถูกต้อง
ก็ยกมือท่วมหัวเลย
บอกว่า
สาธุ
ถูก
จอมปลวกถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้าได้วัวกลับมา
อ่า
มันก็บนจะบนอะไรดีวะถ้าได้วัวกลับมา
อืม
จะข่มขืนแม่ยายแก้บนสักที
เอา
มันก็หลุดปากพูดเลย
อ่าหลุดปากไปมันเผลอไง
อ่า
เออ
อ่า
ทีนี้
เผลอ
อพอจะเดินกลับบ้านปุ๊บเสียงกระดิ่งวัวกริ๊ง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 วัวมาจริง
กิ้งกิ้ง อ่า
เดินผ่านหลังจอมปลวกมา
เอา
ครับ
เฮ้ย
เป็นไปเป็นไปได้ยังไง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงเป็นไปได้
มาแล้วมา
อ่
ก็กลับ
แล้ว
า
ไปไปเล่าให้เมียฟังไง
อ่ะ
ที่รักรู้ไหมเออพี่อ่ะเอาวัวไปเลี้ยงเนี่ยแล้วปรากฏว่าวัวหาย
อ่า
ทีนี้พี่ก็เลยไปบนที่ไอ้
จอม
จอมปลวก
ไอ้จอมปลวก
ปลวก
อ่า
อะ ว่าถ้าถ้าเจอวัวเนี่ยนะได้วัวกลับคืนมาจะข่มขืนแม่ยาย
เอา
เออ
พระปรึกษาเมีย
ปรึกษาเมีย
ปรึกษาเมียเมียก็ตีพี่พี่ไปบนบานอาสารเก่าอะไรแบบนั้นล่ะ
อ่าไม่ได้
เรื่องตั้งเยอะแยะทำไมไม่บน
อ่าถูก
ทีนี้เมียก็คิดถ้าเกิดผัวไม่แก้บนไม่ไม่
เดี๋ยว
ไม่ตัดสินบนให้ขาดอะ
อ่า
เดี๋ยวเกิดเจ้าที่เจ้าทางมาหักคอเออ
มีปัญหามีปัญหา
ใช่มีปัญหา
มีปัญหาเป็นไฟเป็นไม้เอง
อ่าไม่ได้
อาเพศ
เออก็เอายังไงดิก็ได้พี่ ไปบอกแม่ยาย
อ่า
แม่ก็เอาวะ ไม่งั้นก็ถ้าถ้าไม่แก้บนเออลูกเป็นไม้เองสรุปไอ้ลูกเขยก็เข้า
ไม่ลูกจะเป็นไม้ลูกเป็นไม้ จัดเลย
เข้าจัดแม่ยาย
จัดแม่ยาย
อ่า
เออ
อ่า
จัดไปเสร็จสับหนึ่งทีปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บ
ลูกเขยกำลังจะเดินออกจากห้องแม่ยาย
อ่า
อ่า
แม่ยายเรียกไอ้ทิศ
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้
ขึ้นเลย
ขึ้นมาถกมาถกอย่างนี้เลยไอ้ทิศ
ขึ้นอ่า
มึงคิดดูให้ดีนะ
<laughs>
มึงบนเจ้าที่ไว้กี่ทีมึงบนเจ้าที่ไว้กี่ที แม่แม่ยายจะขอเบิ้ล
อ๋อ
อ่าเอออยู่บ้วนน้ำก่อนไอ้เหี้ย
นึกนึกนึก บวนน้ำหมอบวนน้ำให้หน่อยเหรอ
เออ อีกทีเนี่ยอีกทีเนี่ยตอนตอนนั้นน่ะตอนนั้นตอนตอน
ไอ้ทิศไอ้ทิศอ่ะ
ตอนไอ้ที่น่ะ
ไอ้ทิศ
อืม
มึงคิดดูให้ดี ว่ามึงบนเจ้าที่ไว้กี่ที
อีแม่ใหญ่ก็ไม่ธรรมดาแต่แต่
ติดใจลูกเขย
ดีใจลูกเขยบน
ชอบสุด
บนกี่ที่อยู่แม่ พูดถึง CIA
เฮ้ยเอายัง
ซี ไอเอ
เอาแล้ว
อันนี้
อันนี้เลยนะ
หน่วยข่าวกรองที่แบบเอาคนทั่วโลกมาเป็น
ยอดนักสืบเลยนะ
เป็นนักสืบเป็นนักสืบแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกัน
นักสืบ อ๋อ
หัวหน้า CIA เขาบอกว่าเขาจะต้องเช็คดูได้ว่าแต่ละคนมีความสามารถขึ้นเครื่องบินไปตรวจรอบโลก
เฮ้ย
ขึ้นเครื่องบินรอบโลกเลยนะอ๋อ
รอบโลก มันมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเวลามันจะสืบที่ไหนมันจะรู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือที่ไหนที่นี่ไหนไอ้คนแรกก็ยื่นมือไปเลย
อ่า
ปั๊บ
ปั๊บ
ดึงเข้ามาปั๊บปั๊บถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วคุณรู้ได้ไงว่าที่นี่คืออเมริกา
อ้าวขนนกอินทรี
อ๋อ
ติดมือ แสดงว่าที่นี่เป็นอเมริกาแน่นอน
ขนนกอินทรีติดมือมาเลย
เพราะอินทรีนี่ที่อเมริกานี่ใช่ไหมเป็นประจำรู้เลย
มันสัตว์ประจำชาติ อ๋อ โอเค
ไอ้คนหลังโถจิ๊บจอย
อ่ะ
เอา
ไอ้นี่ยื่นไปปั๊บ
อ่ะ ฟึบ
ปั๊บ
ฟึบ
รัสเซีย
รัสเซีย
ที่แรกเออทำไมจะไม่
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ในมือมัน
อ่ะ
อ่า
มีหมีมีหมีมีหมีหมีขาว
ขน ขนหมีขาว
ขนขนขนหมีขาว
ในมือมีหมีขาว
อ๋อมีขนด้วยเหรอ มีขนด้วยเหรอ
ขนหมีขาว
มันได้ขนหมีขาว
อ๋อ
ขนหมีขาว
คุณเจอคนมีขาวคุณรู้เลยว่าอยู่รัสเซีย
รู้ รัสเซียแน่นอน
รัสเซียมีข่าวขั้วโลก
อ๋อ
ไอ้นี่นะไอ้ไอ้ไอ้นั่นนกอินทรีนี่
เหนือ
ขนนกอินทรี
ครับ
ขนหมีขาวจะรัสเซียแน่
อ่า
รัสเซียอ๋อ
ไอ้คนหลังเป็น
ครับ
อ่า
CIA
เหมือนกัน
มีหลังจากนั้นอีก
อ่า
คนที่สามแล้วนะ
คนที่สาม
อ่าทำไมทุกเรื่องนั่นเองนะทำไมทุกเรื่องมันต้องมามีสามคนอ่ะ
ยื่นออกไป
ก็บริษัทสองสามอัน
ไอ้ไอ้ลูกเขยก็สามคนทุกคนก็สามคนมันต้อง
สามคนเลย
โอเค
ไอ้แม่ยายเนี่ยไอ้แม่ยาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากไม่ได้เป็นซี
เปลี่ยนอันนั้นเทปที่แล้ว
ไอเออันนี้ ซี ไอเอ
เสียทีแล้วเหรอเออ
อันนั้นเทปที่แล้วไม่ใช่เทปที่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่
นี่เหรอ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเทปที่แล้ว
ไอ้คนที่สาม
คนที่สาม
ยื่นมือไป
ปึ๊บ
ปั๊บ กลับเข้ามา
นะ
ประเทศไทย
โอ้ย
ประเทศไทย
โอ้ยคุณรู้ได้ไงก็ในมือคุณไม่เห็นมีอะไรเลย
คุณรู้ได้ยัง
พอยื่นมีนาฬิกาใช่ไหม
อ่า
ยื่นออกไปแล้วหายไปแล้วยื่นออกไปแล้วหายไปแล้ว
อ่า อ่า
อ๋อคือนาฬิกาหาย
อ่า นาฬิกาหายยื่นไปนาฬิกาหาย
รู้แล้ว
เมืองไทย
รู้แล้วอยู่เมืองไทยโอ้ไอ้นี่มัน
เมืองไทยแน่นอนอ่า อะไร
ไอ้โจรไอ้โจรขโมยกล้องมา
เครื่องจะก็พวกเดียวกันคล้ายๆกันคล้ายๆกันมีสามคน
อ่าจบแล้วเรื่องหนึ่งอ่า
โอ้วิศวะนี่
เอาเรื่องสองเลยดีกว่า
ให้สองเรื่องติดเลยเหรอ
เพราะเพราะว่าเวลาอรรถรสในการเล่ามันได้แล้วเครื่องมันติดไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงให้เขาพักก่อนพักก่อน
วิศวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนให้นึกก่อนมาฟังพี่คิงมันหน่อย
วิศวะ นึกอะไรเฮ้ย
เอาเลย
จัวมาขนาดนี้แล้ววิศวะแล้ว
อ่าวิศวะวิศวะอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อประสบการณ์เรื่องเล่าเยอะมากอะ
อ้าว
ส่วนมากพี่จะเล่าอยู่บนเครื่องบิน
เครื่องบินอีกแล้วเหรอ
พี่ชอบบนเครื่องบิน
โอ้เป็นไงล่ะ
เพราะบนเครื่องบินเนี่ยมีแอร์ ส่วนมากแอร์จะสวยหน้าตาดี
แอร์สวยอ๋อแอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
อ่า
แต่นี้แอร์โฮสเตสก็หมายถึงว่าก็จะเสิร์ฟใครจะทานกาแฟชากาแฟ
อ๋อบอกเครื่องขึ้นไปสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
มันพอดีเนี่ย เครื่องบินไปไต่ถึงระดับหนึ่ง
อ่า
แต่นี้กัปตันกับผู้ช่วยกัปตันก็ พัก
พักก่อนมัน autopilot
นะ พัก autopilot
อ๋อสบายแล้ว
อืม
ก็คุยกันดิเดี๋ยวพี่ไปข้างหลังหน่อย
ไปไหนครับ
ไปอุจจาระ
โอ้โห
ไปขี้อ่ะไปขี้แหละถ้าตรงๆก็คือไปขี้
อุจ ไปขี้ซะหน่อย
อ่าขี้แล้วค่อย
ครับ
ขี้เสร็จแล้วค่อยจัดแอร์มาใหม่เดี๋ยวจัดให้กันน้ำใจเลย
เอา เอาโอ้ย
อืมสายกินแอร์
ตอนนี้พอดีพอดีปุ๊บลืมลืมเอ่อปิดไมค์
ลืมปิดไมค์
แอร์เลยตกใจ
เอา
อ้าวพูดซะดังเลยก็วิ่งนี่
อ๋อ
วิ่งจะไปบอกกัปตันว่า
ลืม
ลืมปิด
ลืมปิด
ปิดไมค์
ไมค์
ไมค์
อ๋อ
อ๋อ
วิ่งเร็วสไลด์ลื่นป๊าบ
ครับ
ไปเจอป้า
อ่า
ป้าบอกว่าอีหนูอีหนูไม่ต้องรีบนะ เขาขี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาละเขาขี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาละ ใช่ไหมที่จะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนที่
ใช่ไหม อ่าสุภาพพี่บนเครื่องบินสุภาพพี่บนเครื่องบิน
ใช่ โอ้นี่นี่มันไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่นาฬิกาหายยังอยู่
ไอซี ไอ เอ นี่นะไอซี
ยังอยู่ไหม
ไอ เอ เนี่ย
เออผ่านไปแล้วที
โอ้นี่สองเรื่องบนเครื่องบินเลยนะ
ใช่
ก่อนก่อนพี่ก่อนพี่คิงจะมาเป็นตลก
อ่า ครับผม ครับ
ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเรื่องไงทำเรื่องการบิน
ปล่อยนกนวัดปล่อยนกนวัด บิน แล้วพ่อผมก็ไปดักแล้วก็มาใส่กรง
ก็ทำ ก็ทำ
เสียงมาแล้ว
โอเคโอเค
แต่หลังจากนั้นหลังจากที่รู้ว่ามันไม่ดี
ครับ
ก็แต่ก็ยังทำธุรกิจกับการบินแต่ไม่ใช่บินอันนั้น
อ่าไม่ใช่บินนั้นตอนหลังไปเป็นผู้ช่วยนักบิน
อ่า
ใคร
ผมเนี่ย
เฮ้ยจริงป่ะ
ไปเป็นผู้ช่วยนักบินครับ
จริง
ไอ้นี่พี่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
เอาผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ทำอะไรทำอะไร
ก็เวลานักบินของเต็มบาทก็เอาเอาเอามาใส่กระป๋อง
อันนั้นมันบิณฑบาต
เอาแล้วบินไหมล่ะ
เดี๋ยว
แต่เห็นว่าหลังจากที่เลิกเป็นนักบินแล้ว
ครับ
นะ
ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณี
เจวเวลรี่
อ่า เจอรี่
อ่า
เจวเวลรี่อ่าของมีค่านะ
ครับผม
อ่า
เจวเวลรี่เนี่ยเพชร
ครับผม
ทำอะไร
พลอยอย่างเงี้ยไหมอ่า
ทำอะไร
ขายทับทิมกรอบ แต่แม่ผมทำงานเกี่ยวกับศาลนะ
อ่า
อ่า ตัดสินคดีความ
ไม่ใช่ไม่ใช่ศาลแพ่งไม่ใช่ศาลอาญา
แล้วไงแม่ไง
ศาลเข่ง ลุงเป็นผู้พัน
เฮ้ย
ไอ้จริงด้วยเนี่ยเป็นทหารเหรอ
ครับผมไม่ใช่พันเอกพันโท
อ้าวเป็นพันอะไร
พันไดนาโมอยู่สี่แยกประจวบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รถเสียวันไหนบอกนะ
นี่หม้อแปลงวันไหนมีปัญหาอะไร
ได้พัน
ได้พันได้พัน
ได้พัน
พันอะไรนะ
พันไดนาโม
เหรอ
นั่งพันจริงเลย
ที่ประจวบ
ที่ประจวบครับ
ต้องมีอีกแน่เลย ต้องมีอีกแน่เลย
ต้องมีอีกมีใช่
อันนี้พี่เตรียมไปเลยต้องมีอีกแน่เลย
มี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 
ถือว่าคลาสสิกนะ
พ่อผมเนี่ยขึ้นโรงพักทีตำรวจนี่แตกฮือ
ยกมือไหว้เป็นแถว
ไม่ไม่ยกมือไหว้ทุกคนแตกฮือเลย
อะไร
อ่า
ทำไมอ่ะ
พ่อผมทำงานฉีดปลวก
พ่ออยู่ตรงต้องแตกคือต้องแตกเลย
มันต้องต้องแต่ ใครจะอยู่อ่ะไม่มีใครอยู่หรอก
ที่ ฉีดปวก
ไม่งั้นตายพร้อมปลวกอ่ะ
ตายตายตาย
ต้องมีอีกเรื่องต้องมีอีกเรื่องหนึ่ง
ตายแล้ว
พี่ว่านะตามึงบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่ง
มีอีกเรื่องหนึ่ง
เอานะอีกเรื่องหนึ่ง
มีครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ตั้งใจฟังเลยนะ
นี่
โอเค
เมื่อคนสมัยก่อนอะสังเกตไหมนี่นี่นี่อันนี้นี่รอยสักอันนี้รอยสักซูมกล้องซูมเลย
สัก
แขน
ของ
อ่
ขวาสักอะไรแขนขวาสักอะไร
ของของอาจารย์ไพโรจน์นะ
า
อ่า
เมื่อก่อนอะอ่าแขนซ้ายเนี่ย
สักมังกร
สักน้ำมันของผมนี่แขนซ้ายสักน้ำมัน
สักน้ำมัน
อ๋อเหรอ
แขนขวานี่อยู่ยงคงกระพัน
อ่า
อ๋อ
ทั้งตัวผมเนี่ยอยู่ไปวันๆอยู่ไปวันๆ
แอร์ดังอ่ะ
แอร์ไม่ได้ดัง แอร์แอร์ไม่ได้ทุกอย่างดังหมดเลย
แล้วอย่างดัง
คืนโอเคแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่จริงๆ
ฮะ
ถ้าคนอยากจะแบบหนังเหนียว
อ่า
ฟันไม่เข้าอ่ะ
ครับ
อ่า
สำนักที่แถวบ้านผมอ่ะอาจารย์เขาเปิดสำนัก
อ่า
อ่า น้าผมก็ไปสักไอ้มังกรอ่ะที่ที่พูดถึงลายมังกรแขนซ้ายลายมังกร
ครับ อ่าครับครับ แขนซ้ายมังกร
อ่า
แบบอ่าพรศักดิ์ส่องแสงอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
หัวมันอยู่ฝ่ามือเนี่ย
หัวนี่นะ
ใช่ครับหนวดนี่
หัวมังกรใช่
หัว
หัว
ไหม
มังกรอยู่ฝ่ามือ
มังกร อ่า
โอเค
หนวดนี่เลื้อยไปแอร์เนี่ยไปตามนิ้วตามนิ้วเนี่ย
ตามนิ้วตามนิ้วอ่าอ่า
หนวด
ใช่
โอเค
ลำตัวเนี่ยพันพันพัน
พันพัน
พันพันพัน
หางอยู่นี่
อ่าอ่ามังกรแท้แท้
ปึ๊บปุ๊บ อาจารย์สักให้ปุ๊บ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 เสร็จแล้ว
โอเค
กำลังจะลงอักขระ
อ่า
อืม
ท่องนะโมตัสสะพระคะวะโตท่องนะโมสามจบกำลัง
นะโมตัสสะ
โอเค
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด วัยรุ่นข้างล่าง
ทำไม
วิ่งและเอามีดไล่ฟันกัน
เฮ้ย
หน้าสำนักอะ
ไอ้นี่ก็สักอยู่แล้วนี่
หน้าสำนักสำนักสักเนี่ยนะ
หน้าสำนักเออ
อ่า
แล้วนี่ฟันกันหน้าหน้าสำนักเลย
ฟันอยู่หน้าสำนักน้าผมเห็นโอ้โห มึงลบหลู่กันชัดๆเลย
อ้
อืม
นี่หน้าสำนักมึงมาอย่างนี้ได้ไง
าวสัก สักขนาดนี้แล้วมึงมาทำอย่างนี้
สักขนาดนี้
อ่า
ได้ไง
เออโดนลงไปเลยเฮ้ย
ไม่ไม่
ที่อื่นมีเยอะแยะมึงไม่ไปทะเลาะกัน
อ่า
อ่า
นี่ต่อหน้าสำนักอาจารย์นะเว้ย
อ่า
มึงมาทำอย่างนี้มึงไม่ให้เกียรติกัน
ถูกต้อง
อืม
มึงออกไปเดี๋ยวนี้
อ่
อ่า
ชี้นิ้วปุ๊บ
า ปั๊บ
เนี่ยปุ๊บมังกรปุ๊บเนี่ยชี้ไปเนี่ยปุ๊บหัวมังกรอยู่นี่
อ่า
มังกรเลื้อยที่นี่
ลายพันอยู่นี่หางอยู่นี่
อยู่ยงคงพัน
ชี้เลย
ไอ้วัยรุ่นฝันซับ
ไม่เข้า
หัวกระเด็นไปสามเมตรหัวกระเด็นไปสามเมตรหนวดนี่กระเด็น เลือดมังกรพุ่งเอาปี๊ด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 ตอนนี้ลุงเป็นเด็กไอ้ด้วน
อ๋อ
ดุยอ่ะ
คือยังไม่ได้ลงกับขลาแหละยังไม่ได้ลงยังไม่ลงยังไม่ได้
อย่าง เพิ่งพุทธังเปิดธรรมังเปิด
อ่ายังไม่จบ
น้าลงไปเปิดซะแล้ว
เปิดซะแล้วเลย
ยัง ยังยังยังไม่จบตับ
ครับผม
มือหายไปแล้วโอ้
เดชไอ้ด้วน
โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณดีกว่า
โอเคครับ
ขอบคุณลุงติ๊กขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณพี่คิงมากขอบคุณมากมีอะไรให้รับใช้บอกได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณจริงมากขอบคุณจริงมาก ครับผมครับผมครับผม
พวกพี่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
ครับครับครับ
ฝากรายการฮาน้ำพุ่งงองูกี่ตัว
งองู หกตัว
หกตัวนะ
หกตัว
ฮาน้ำพุ่งยังไงติดตามลุงติ๊กได้ที่ไหนถ้าอยากติดตามลุงติ๊กอะ ทำ TikTok นี่
ที่
TikTok ติ๊กกลิ่นสีป่ะติ๊กกลิ่นสี
Official
ติ๊กกลิ่นสี Official
Official นะครับใครสนใจก็ติดต่อมา
ใช่ ของพี่คิงก็คิงก่อนบ่ายพิมพ์อย่างนี้เลย
พิมพ์คำว่าคิงก่อนบ่ายเจอหมด
อ่าโอเค
ทุกเรื่องราว
ไปติดตามกันด้วย
ครับผม
ผมก็ติดตามอยู่วันนี้ไงก็ขอบคุณลุงติ๊กมากครับขอบคุณพี่คิงครับขอบคุณนะครับฮาน้ำพุ่งเย้
ครับผม ขอบคุณครับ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 โอ้โห
เย้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเบลซิค่ะ สวัสดีค่ะเมจิฟลิปค่ะ ฝากติดตามและ subscribe ที่ช่อง TYM Entertainment ค่ะ สนุกมาก